มีคำถามไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยที่ท่านอาจารย์พูดไปทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าวันนี้คุ้มมากเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของ ซี เอ็น ratio การทำไม้ผลนอกฤดู ถ้าเข้าใจตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะทำไม้ผล ออกนอกฤดูตามใจคุณได้เลยกำหนดวันได้เลย อย่างเช่นส้มโอ เนาะ ถ้าเราเราคิดว่าเราจะขายเดือนปีใหม่สมมุตินะเราก็นับถอยหลังไปเจ็ดเดือนครึ่ง แล้วก็เริ่มทำให้มันออกดอก นะครับ วิธีการทำให้มันออกออกดอกก็คือการใช้ ซี เอ็น ratio คือใช้การปรับธาตุอาหาร เนาะแต่ว่าข้อสำคัญของการปรับธาตุอาหารเนี่ยธาตุอาหารต้องมีรองพื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วเวลาเราฉีดสะสมอาหารเนี่ยให้ฉีดทางใบ ฉีดทางใบนะด้วยหนึ่งหนึ่งสี่ แล้วฉีดตอนไหน อันนี้ก็เป็นเทคนิคนิดหนึ่งฉีดตอนที่เขามีใบเพสลาด ใบที่ออกใหม่ๆเป็นใบอ่อน พอจากใบอ่อนเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ใบจะเริ่มโตขึ้นแล้วออกเขียวอ่อนไอ้อย่างนั้นเขาเรียกใบเพสลาด ช่วงนั้นเป็นใบที่เขาจะเริ่มสร้างอาหาร เราฉีดช่วงนั้น พอฉีดได้ประมาณสักสามครั้ง ใบเขาจะเขียวเข้ม แล้วก็เปิดตาดอกด้วยสูตรเดียวกันนั่นแหละออกดอกทันที นี่เป็นเทคนิคนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดได้เลย ระยะเวลาแล้วก็จะให้เขาออกระยะเวลาแก่ ส้มจะแก่ที่อายุเจ็ดเดือน คุณมีเวลาครึ่งเดือนที่จะขายผลผลิต ส้มต้องเก็บแก่เท่านั้น เพราะว่าการสุกแก่ของไม้ผลเนี่ยจะต่างกัน เช่นกล้วย เนาะเราต้องเก็บเขียวเอามาบ่ม เขาจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล แล้วเขาถึงจะสุกแล้วหวาน แต่ส้มไม่ใช่ ส้มเนี่ยจะหวานมาตั้งแต่ต้น นะครับ ตั้งแต่อายุห้าเดือนเขาจะเริ่มหวาน พอถึงเจ็ดเดือนเขาจะหวานพอดี เพราะฉะนั้นการเก็บส้มการตัด ตัดส้ม ต้องชิมทุกครั้ง ทุกๆตั้งแต่ห้าเดือน
ใช่ห้าเดือน
พอหกเดือนชิม
ลองชิม
หกเดือนครึ่งชิม อย่าไปเสียดายมัน บางคนเห็นลูกสวยๆ เฮ้ยอย่าชิมแล้ววะ รอจนมันเปรี้ยวแล้วค่อยเก็บ อะไรอย่างนี้ไม่ได้ ต้องชิม พอเจ็ดเดือนหวานค่อยตัด เพราะส้มไม่มีใครซื้อ แล้วก็เอาไปตั้งไว้อีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อทำให้มันหวานไม่ใช่ ของส้มต้องหวานตั้งแต่ตัด หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ใครต้องการหวานมากก็ทิ้งไว้สักสามวันห้าวันก็หวานเจี๊ยบ ถึงจะเป็นส้มมีคุณภาพ ขาวแตงกวาแท้ๆเนาะ ก็ฝากไว้วันนี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ หรือจะติดต่อท่านอาจารย์ก็โทรมาปรึกษาได้ที่นี่นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้อยู่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารพิษนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง คุณปลูกส้มยังไงไงคุณต้องซื้อสารเคมี ถ้าคุณเปลี่ยนจากสารเคมีมาเป็นสิ่งเหล่านี้ หรือทำเองตามที่ตำราที่แจกให้คุณก็จะปลอดภัย แล้วได้ผลผลิตที่มีคุณภาพปลอดภัยรับประกันคุณภาพสำหรับวันนี้ก็คง เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ